สวัสดีครับพบกับช่องเจมบอลเหมือนเดิมก็วันนี้เขาอากาศหนาวแล้วครับทุกคนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับก็ผมสิมากรีดยางหน้าหนาวให้เบิ่งครับมา พูดไม่คำเพลง เขาว่าหน้าหนาวออกดีจัดไปครับ อยู่กันยาวๆจะไม่ตัดนะคลิปนี้ลุย ถึงจะหน้าหนาวแต่แปลงเราก็ยังต้นต่ำเหมือนเดิมนะครับ ไป ไม่ถูกทางเนี่ยสงสัยเธอต้องนำหน้าแล้วมั้งดูทรง อาจจะต้องเดินถอยหลังนิดหน่อยนะ นะครับ สกีแบบเร็วๆด้วย ไป มา อุ้ย เปลี่ยนโจก ไป ต้องต่ำว่ะต่ำอีกอะ ต่ำอีกแล้วต่ำอีกแล้ว อึ๊บ จึ๊บ ต้นต่ำจะบอกออกความประเด็น ทำไมอีกเกือบเธอเป็นงั้นอะ ไปครับน้ำหนาเลยครับ
ปวดเยี่ยวอะ
น้ำหนาแล้วครับน้ำหนาแล้วครับ ต่อเรื่อยๆ ต่อยาวๆเลยครับอุ้ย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  อุ้ยตัวนี้ออกดีแน่เลย จิกหัวก่อน จิกหัวจิกท้าย ปึ๊บ วู้ฮู้ หน้าหนาวเข้ามายางออกดีครับเฮ้ยทำไมต้นนี้มันออกข้างอย่างเงี้ย อุ้ยหอดเล็บสร้างล่ะ กี่กันยากก็ต้นตำก็ได้ โอ้ยเล็บสร้างกู นี่ถอดเล็บแม่งเลยสัตว์เป็นไง ไป เรื่อยครับเรื่อยๆอุ้ยต้นนี้ ต้นน้อย ถ้าอื่นเขาหนาวกันไปครับไอ้ ถ่ายต้นน้อยด้วยนะประเด็น ไป สวัสดีฮะเอาอ๋ออยู่นี่ปะ อันนี้ก็ต้นตำป่ะยัง ตำนิดหน่อยๆ ตำมาก จิกหัวคนเล็กกู บ่เว้าหลายครับ กรีดให้เบิ่งซื่อๆล่ะอุ้ย แป๊บนึงนะ อุ้ยโป๊ะแตก อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ่ะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่ต้องรีบ อึ๊บนี่ บ่เฉียดบ่เฉียด อุ้ยอุ้ย อุ้ยแตกเลย ทำไมทำเงี้ย เฮ้ยตัวนี้สวยเนี่ย นะมาดูนะจิกหัวก่อนรับแรกอุ้ยจิกหัวอีกรอบ นี่คิดว่าได้แล้วก็ไอ้ หันหัว ตรงนี้แล้วกัน เต็มไหม มีสิเต็มไหมเนี่ย ไปอันไหนเขากรีดแล้วล่ะ อุ้ย อุ้ยเต็มแน่เลยอุ้ย นี่พาดข้อไปแล้วกัน พอดีฟังเจ้าฝูแหละ โอเค 1 2 3 4 5 6 7อ่ะ7ต้นใส่เวลากรีดโดนปะ หนู สูงที่อ่ะ โอเคมาเอาเรื่อยๆ ขอบคุณครับขอบคุณมือกล้องครับขอบคุณทุกคนที่ว่าคอย support กัน อุ้ยเขาจะตก อ่ะ ฟังกู กรีดไปกรีดมาจากหน้าหนาวเริ่มห่อนแล้วเนาะ เขาเอิ้นว่า ถึงหมองโค้งครับผมต้องซอยทีๆเนี่ย โอเคไหลอยู่เห็นนะ ป๊อกโอเคไปต่อ เนี่ยเพราะว่าหน้าหนาวไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันสิแข็งเร็วครับเนี่ย มันออกดีแหละแต่สิแข็งเร็วอะสำหรับผมว่านะ เจออากาศหนาวเนาะ เหี้ยหาย <laughs> สามวัน โอ้เราเข้าลึกเติบเลยเนี่ย ลึกกี่บโดดวะตรงนี้บโดดแน่ๆเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ยบโดดอย่างไรเนี่ย คิดว่าเขาแต่เขาลึกก็หนีบ่วะมันจะว่าถูก ว่าเขาลึกเติบเลยดิ ว่าใครกรีดเนี่ยต้นเนี้ย คือปรุงปลไหลแค่นี้แหละ
แม่
โอ้ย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 จะทิ้งโอ้ยโอ้ยโอ้ย อึ๊บ อ่ะ โอ้ยสองมีเกือบเต็มถุงเลยเว้ยนี่ ปล่อยถี่แล้วกัน โอ้ย ติดหน้าติดหลังอยู่นี่ก็ได้ เต็มปะไม่เต็มหรอมั้ง ไม่เต็มหรอกไป เรื่อยๆครับเรื่อยๆอย่าไปหยัง ทิหัว กี่ดีเวลากรีดแบบเห็นน้ำยางเลยอ่ะโคตรมวนเลยอ่ะ ไม่เต็มหรอก ปักปักอุ้ยดูดิอุ้ยดูดิอุ้ยดูดิอุ้ยอุ้ย ยังไงเพื่อนว่าไงต้นต่ำ แม่งเอ้ย สุดมือล่ะสุดมีดล่ะ ขอบคุณเด้อทุกคนที่ว่ากดติดตามกันเด้อทั้ง YouTube เพจยัง TikTok ทุกอย่าง ขอบคุณหลายๆ
พี่เขียน
อะไร วินนะ
อืม
โอเคถึงต้องจงวินนะครับอุ้ยนี่ออกดี มาเบิ่งมาเบิ่งนี่สิ รอมันหยดโอ้ย เห็นปะแมงมุม ตัวเอฟเลย เฮียตัวเอฟเลย
แต๋วออกเลย
อะ ปกติต้องหาผ่ามาแบบมาค่อยลูบค่อยเซ็ตน้ำดินี่แต่ผมใส่มือมันเลย เห็นเจอต้นไหนที่มัน แบบมีทรงมีเชื่อนะ ตึ๊บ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  ไหลมาลูกไหลมาลูกแฟบ ต่อกันปึ๊บ แปะไปไป โอ้ยเต็มโจครับพี่น้อง
มีพี่เขาบอกอยากเห็นบรรยากาศ
บรรยากาศเนี่ย
อืม
จะฮะปลาอ้อยปลาข้าวโพดน่ะนี่เบิดอ่ะ นี่จะปลาก็ปลา คลิปนี้หลักๆก็คงไม่ได้ตัดหรอก วันหิวข้าวไป
ไม่
เดี๋ยวจบต้นนี้เลยก็ได้เนี่ย ต้นสวยพอดีเลย สิกีแบบมา สวยๆเลยนะลูกโอ้ยเฮ็ดลองไว้กันเดี๋ยวสิเสียทิ้ง <coughs> จิกหัว จิกหัวโอเคคิดว่าได้แล้วก็ตามครับตามกดมือนิดนึง จิกเนี้ยตอนท้ายจิกอีกนิดนึงโอ้ย จิกแล้วก็หมุน เอ๊ะจบสวยอยู่นะเนี่ย4 ทีใช่ไหมคลิปนี้ ไปครับก็ ถึงช่วงสาระ การที่คนเราเข้าหน้าหนาว แล้วกรีดยางเนี่ย มันบ่เกี่ยวครับมันเฮ็ดให้คนพอดี อะไรก็โชยกัน ครับกะคลิปนี้ก็ไม่ยังแล้วครับก็จบตรงนี้ละ ขอบคุณทุกคนที่ว่าเบิ่งจนจบถึงสิบ่มีคนเบิ่งก็ได้ก็จังไดก็คอมเมนต์ว่า กันได้นะครับ กี่ต้นไหมก็เนี่ยละอีก3ต้นนี่ล่ะเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งกรีดให้มันแล้ว มันนี่ก็เบิ่งติล่ะ กรีดตาตีหาน่ะแป๊บเดียวก็แล้วเลยเห็นปะ คนเฮามันเก่งนั่นน่ะ เริ่มบ่หนาวแล้วล่ะครับ ไปครับเจอกันไหม ขโมยผลงาน <laughs>